เอาละครับก็กลับมาพบกับผม Yunglo channel อีกครั้งนะครับวันนี้เราได้รับข้อความจากน้องคนคนหนึ่งมานะฮะกูจะพูดซ้ำทำไมวะ ก็คือพี่เปิดกล่อง Gold Package ให้หน่อยนะครับเป็นปีของกัปตันนะโอ้โห คือแพ็ค400นะครับ2ชุดด้วยกันนะมีเงินให้อีก 40M นะครับ2ชุดก็ 80M นี่เลยครับ น้องดีคนนี้นี่เองนะครับเป็นสมาชิกของ IDD ครับให้ผมเปิด2แพ็คไปดูกันว่าได้อะไร เอาละจัดมา ให้ เอาเติมมาให้แล้วครับผมก็ทำการซื้อเลยแล้วกันนี่แพ็คที่1แล้วก็ซื้อแพ็คที่2เรียบร้อย เอาละครับแพ็ค200ก่อนเลยดีกว่า เบิร์กแคมป์โอ้เบิร์กแคมป์900กว่าล้านเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยน้องดี ใบแรกเปิดตรงเลข1แม่งเลย ใบแรกมาได้โอ้ไข่วะเนี่ย 7M กว่าฮะ ใบที่2โอ้เกลลี่เนวิล 29M ขึ้นมาเรื่อยๆ ใบที่3โอ้ดาบิดซิบา ใบที่4ขอหนักๆโอ้โห ใบอันเราดู126ล้านแม่ง เฮ้ยแม่งมาว่ะน้องเด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อีกใบ โอ้โหไอ้สเตฟานเอฟเฟนแบก แม่ง500กว่าล้าน อีกโอ้โห เกเรตแบลลี่ โอ้โหเนี่ย2ตัวนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห600กว่าล้านแล้วอะ มาดู top 100 top 100แม่งก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ตัวราคาค่อนข้างแพงนะใครเปิดตอนช่วงนี้นี่ถือว่า น่าจะกำไรนะ ถ้าดวงไม่สวยสุดๆไปแรกแล้วกันมาโอ้โหโอบาเมยอง179ใบที่2มาแล้วเว้ยโอ้โห โรนัลโดเยโร่500กว่าล้านเหมือนกันวะ เอาวะเฮ้ยใบที่3โอ้โหมาเซโลนี่มันแสงม่วงหมดเลยนี่วา ใบที่4เอ้ยไม่ม่วงแล้วอะ มันไม่ม่วงแล้ว ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะไปรวมกันเอาเอง นี่แหละครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละ เบิกแคมป์ได้ไหมเนี่ย จะคิดแบบ ว่าจะได้นะมัน1 ใน 50มันยากอยู่นะ พร้อมแล้วเตรียมตัว เปิดโอ้โหเดต้ามาว่ะเฮ้ย361 ล้าน เฮ้ยคุ้ม เปิดมาโอ้นี่100 กว่าล้านนี่มันใครวะเนี่ย เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่อง GOLD PACKAGE นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาร่วมรับชมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้Yunglo Channel ต้องขอลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ